เอ่ออาจารย์คะแล้วอาจารย์มองว่าพฤติกรรมของเด็กนักเรียนในโรงเรียนนะคะกับเท่าที่เรียนรู้ดุลยภาพบำบัดไปนะคะอาจารย์คิดว่าจะนำไปปรับใช้ยังไงเพิ่มอีกไหมคะอย่างเช่น
อืม อ๋อ
ค่ะ
คิดว่าถ้านำไปปรับใช้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าโดยจริงๆแล้วคิดว่าน่าจะปรับใช้ในแผนการจัดการเรียนรู้เลย
อ
หรือแผนืการสอนโดยทั่วไปคือจัดเป็นกิจกรรม
ม ค่ะ
ไม่ไม่ใช่มุ่งเน้นเฉพาะว่าเป็นวิชาพละศึกษาหรือ สุขศึกษาเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
มันใช้ได้ในทุกทุกกิจกรรมของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ นะคะเพราะว่าตัวฝึกกายบริหารหรือตัวกำหนดลมหายใจเนี่ยเด็กนั่งทำที่ไหนก็ได้
อืมค่ะ
นะคะแล้วมันเป็นวิธีการรักษาสุขภาพของตนเองทำได้ง่ายๆนะคะทำได้ที่บ้านก็ทำได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในลักษณะแบบนี้นะคะเด็กนำไปใช้ได้
อืม ค่ะ
ค่ะตรงนี้ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอย้อนถามนิดนึงนะคะ
ค่ะ
อาจารย์สอนชั้นไหนนะคะตอนนี้
อ๋อสอนระดับชั้นม สามกับม หกค่ะ
มสามกับมหก
ค่ะ
เท่าที่จำได้ระดับมัธยมยังมีเรียนสุขศึกษาใช่ไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะเอ๊ะตอนนี้วิชาสุขศึกษาเป็นยังไงคะตอนนี้ต้องนักเรียนเขาจะต้องเรียน เรียนเท่าที่เท่าที่จำได้สมัยที่เรียนนะคะ
ค่ะ
ก็จะเรียนหู เรียนเกี่ยวกับอวัยวะเป็นระบบระบบไปแยกไปใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ใช่ แยกส่วน
ค่ะ
หูตาคอจมูกแยกส่วนกัน
อืมค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะแล้วนักเรียนเขาสามารถปฏิดปะต่อได้ไหมคะเอามารวมกันเป็นคนหนึ่งคน
อ๋อถ้ามองเป็นตัวคนหนึ่งคนเนี่ย
ค่ะ
ก็ในตรงนั้นพอดีตัวเองยังไม่ได้วิเคราะห์แต่ถ้ามองว่า
ค่ะอืมค่ะ
จากการศึกษาดุลยภาพบำบัดมานี้ก็น่าจะเห็นว่ามันเป็นระบบชีวิตมันต้องเป็นทั้งตัวคนทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
อืม
จิ
ก็สามารถที่จะเอาไปนำไปสอนในวิชาสุขศึกษาได้ก็คือบูรณาการทั้งหมดเข้าด้วยกันเป็นแบบองค์รวมได้
ค่ะ อืมค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะอาจารย์คะแล้วเอ่อเกี่ยวกับเรื่องห้องพยาบาลในโรงเรียนนะคะไม่ทราบว่ามีเด็กป่วยเยอะไหมคะตอนนี้
ค่ะ ก็ป่วยมากเหมือนกันค่ะ
ป่วยบ้างใช่ไหมคะแล้วปกติห้องห้องโรงพยาบาลห้องปฐมพยาบาลโรงโรงเรียนนะคะก็คงจะต้องมียายาเบื้องต้นยาสำหรับปฐมพยาบาลนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
อาจารย์คิดว่าท่านดุลยภาพบำบัดเข้าไป เข้าไปช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ไหมคะ
โอ้ได้อย่างมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็จะลดการซื้อยาของของโรงเรียนไปได้ด้วย
อืม อืมค่ะ
นะคะคิดตัวเองคิดเช่นนั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า เมื่อเมื่อรักษาเบื้องต้นได้หายแล้วเนี่ยแค่อาการเจ็บปวดแค่ยาพาราก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว
ค่ะอ๋อใช่ค่ะถ้าถ้าถ้าฟังจากอาจารย์เลยนะคะง่ายๆเลยจากจากน้องคนเมื่อกี้นักเรียนคนเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ในห้องเรียนปวดศีรษะนะคะถ้าเป็นโดยทั่วไปอาจจะบอกว่าอ่าไปห้องพยาบาลสิใช่ไหมคะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอาจารย์ทั่วๆไปก็จะบอกว่าไปห้องพยาบาลสิไปห้องพยาบาลเสร็จก็ปวดศีรษะก็คงจะได้ยาแก้ปวดมา
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ มาใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมคะ อืมค่ะตรงนี้ก็อาจจะไปลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่ายา
ค่ายาใช่
ด้วยนะคะ
ค่ะไปลดค่าใช้จ่ายค่ายาของโรงเรียนหรืออาจจะไปลดค่ายาของที่บ้านก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะนักเรียนในโรงเรียนอาจารย์ถือกระเป๋าหนักไหมคะ
ก็หนักค่ะเด็กสะพาย
ค่ะ
เด็กสะพายก็สะพายมันก็ เบ้ไปเบ้มา <laughs> สองด้าน
อืมค่ะเอ๊ะปกติโรงเรียนเขาจะไม่มีที่เก็บ หนังสือ หรือว่าหรือว่าให้เก็บหนังสือหรือว่าให้ตารางสอนคือตอนนี้ระบบระบบเป็นยังไงคะคือหมายถึงว่านักเรียนจะต้องขนขนหนังสือมาเองทุกวันเลยใช่ไหมคะ
อ๋อเราไม่ไม่ ขนหนังสือใช่ค่ะไม่มีล็อกเกอร์ค่ะไม่มีล็อกเกอร์
อืมแล้วก็ไม่สามารถเก็บใต้โต๊ะได้นะคะคือขนกลับแล้วก็ขนมานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะขนไปขนมา
โอ้วันหนึ่งนี่เรียน
แบกขึ้นขึ้นรถเมล์
ค่ะ ค่ะวันหนึ่งนี่กี่ชั่วโมงนะคะเรียนแปดชั่วโมง
แปด แปดคาบ
โอ้แปดคาบก็
พักหนึ่งคาบ
ค่ะค่ะหนึ่งคาบก็เจ็ดชั่วโมงวิชาการนะคะ
ค่ะ เจ็ดชั่วโมงค่ะ
นักเรียนก็น่าจะแบกอย่างน้อยก็เจ็ดเล่มไหมคะ
หาหาใช่
ยังจะมีสมุดการบ้านใช่ไหมคะเครื่องเขียนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ใช่ค่ะใช่ อืมค่ะ
อาจารย์เคยลอง หนักไหมคะประมาณเป็นโลนึง
หนักค่ะ โอ้ยมากกว่าค่ะเพราะแค่ของลูกสาวเนี่ยเคยหิ้วให้
ไหมคะ โอ้
หิ้วขึ้นรถ
หิว
<laughs> หิ้วขึ้นรถให้ลูกสาวเนี่ยเป็นห้าโลได้
ค่ะอ๋อ โอ้ห้ากิโลเลยนะคะ
ใช่เพราะบางวันจะมีอุปกรณ์อย่างอื่นด้วย
อ๋อ
อืมค่ะหนัก
ค่ะแล้วอาจารย์คิดว่าตรงนี้มันจะมีผลกับโครงสร้างเด็กไหมคะห้ากิโลกรัม
คิดว่ามีมากเลยเพราะว่าถ้าเด็กเด็กหิ้วน้ำหนักของการหิ้วก็จะเอียงข้างใดข้างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือว่าสะพายก็จะหลังก็จะรับน้ำหนัก อีกด้าน
ค่ะ อืมจริงๆอาจจะต้องให้นักเรียนลองแบ่งกระเป๋ามั้งคะอย่างนี้อาจจะต้องถือสองข้างนะคะให้สมดุลกันแล้วตัวน้ำหนักที่ลงแต่ละข้าง
ค่ะ <laughs> ค่ะ สองข้างให้สมดุลกันค่ะ
อาจจะน้อยลงใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะลดเขาเรียกว่าเหมือนเอาหินก้อนใหญ่ๆไปถ่วงเลยใช่ไหมคะค่ะอืมค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่อืม
แล้ว ตอนนี้เนี่ยนะคะอาจารย์ได้นำไป เผยแพร่ยังไงเพิ่มเติมอีกคะเรื่องดุลยภาพบำบัด
ก็ถ้าเผยแพร่ก็เผยแพร่กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมงานอีกสถานที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็พูดคุยกับ บางทีก็เจอ คนไข้ ลักษณะที่เห็นเราไม่ใช่เป็นประชาชนนี่แหละค่ะเดินไปตลาดเห็นเขาโครงสร้างผิดก็จะบอกเพื่อนบอกหรือบอกลูกบอกหลานว่าดูสิเนี่ยลักษณะโครงสร้างเขาผิดเดินเอียงข้างหนึ่งนี่ถ้าเขายกอีกข้างหนึ่งให้เท่ากันเนี่ยเขาจะดีขึ้นนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ อืมค่ะ อาจารย์คะถ้าอาจารย์มีโอกาสจะบอกอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่าคุณครูท่านอื่นๆนะคะ
อืม
ให้นำดุลยภาพบำบัดไปปรับใช้อย่างนี้นะคะอาจารย์จะบอกจะแนะนำยังไงคะ ค่ะ
ตรงนี้ใจจริงๆแล้วน่าคิด
ค่ะ
คิดว่าน่าจะจัดคอร์ส คอร์สอบรมไปเลย
อืม
<laughs> เป็นประเภทนั้นเนี่ยค่ะจัดคอร์สอบรมให้คุณครูได้รู้ได้รู้หลักทฤษฎีแล้วก็วิธีการนำไปใช้จริงๆเมื่อคุณครูได้รู้เสร็จแล้วเนี่ยคุณครูทั้งหลายก็สามารถที่จะเอานำมาจัดเป็นกิจกรรมในแผนการจัดการเรียนรู้ของตนเองได้
อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะ ก็คือเมื่อให้คุณครูได้รู้หลักทฤษฎีรู้พื้นฐานรู้ตรงนี้แล้วสามารถที่จะทำได้
อืม ค่ะ ค่ จะได้นำไปปรับใช้กับในห้องเรียนต่อเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ในโรงเรียนค่ะ ค่ะค่ะ
พอเท่าที่ฟังอาจารย์แล้ว เรียกว่าเด็กฟังแล้วนี่จริงๆเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะเรื่องเรื่องที่อาจารย์เคยเหมือนเคยได้ยินเยอะเลยนะคะว่านักเรียนไม่ยอมตั้งใจเรียนเพราะบอกปวดนั่นปวดนี่
ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะโดนว่าว่าไม่อยากเรียนแบบ
<laughs> ไม่เรียนไม่อยากเรียนเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ได้ถามถึงสาเหตุลึกๆของเด็กอะค่ะ
ค่ะ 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 อืมค่ะ
อืม
ก่อนจะจบนะคะอยากจะให้อาจารย์ฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็สิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะก็คือว่า อืมดุลยภาพบำบัดเป็นสิ่งที่รักษาตนเองนะคะได้ง่ายๆฝึกท่ากายบริหารแค่สี่ท่านะคะแล้วก็ฝึกกำหนดลมหายใจเข้าออกให้ถูกวิธีแค่นั้นเองก็ที่จะช่วยให้ตนเองรักษาสุขภาพโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมายนะคะค่าใช้จ่ายที่ใช้จ่ายอยู่นะคะอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายค่าค่ายารักษาค่าใช้จ่ายทางอ้อมนะคะหรือบางทีลูกป่วยนะคะก็ต้องมาเสียค่าดูแลหยุดงานดูลูกอะไรแบบเพศอย่างนี้นะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ก็คิดว่าหลักของมันก็แค่ว่าเราดูว่าโครงสร้างเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
รับประทานอาหารให้ถูกต้องนะคะแล้วก็ เอ่อออกกำลังกายนะคะพอออกกำลังกายสี่ท่านี้แล้วอารมณ์เราก็จะแจ่มใสขึ้นถ้าเรายิ่งได้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีๆแล้วแล้วก็สุขภาพเราก็จะดีตามมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอ้เรียกว่า เป็นประโยชน์มากกับนักเรียนเลยนะคะคุณครูอัจฉราวรรณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณครูอัจฉราวรรณมากเลยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการเรานะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วพบกับเราได้ใหม่กับดิฉันแพทย์หญิงดังใจสุวรรณกิตติ พบกับเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สวัสดีค่ะ